สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพา FC มาซ่อม power amp นะครับเป็น power amp ของผู้ใหญ่บ้านนะครับยี่ห้อ Actor นะครับ 1,500 วัตต์นะครับตามสเปค ก็คือฟิวส์นะครับฟิวส์ ทั้งฝั่ง AC นะครับ ฝั่ง AC แล้วก็ฝั่ง ก่อน จะเข้าหม้อแปลงนะครับ มันก็จะขาดนะครับ อย่างนี้นะครับลูกค้าก็หอบมาให้เป็นกำเลยนะครับ ใส่เท่าไรก็ขาดนะครับมีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ให้เรา ปลดนะครับ ชุดที่จ่ายไฟนะครับให้จ่ายไฟให้ power amp นะครับหมายก็คือเข้า ตัว main นะครับ main amp นะครับ ปลดออกนะครับแล้ว ให้เราวัดความต้านทานนะครับ วัด ไดโอดก็ได้ครับตั้ง range ไดโอดวัด bridge ไดโอดนะครับตัวนี้ bridge ไดโอดแล้วก็วัดความ C นะครับว่า มันยังช็อตอีกไหมนะครับ แต่ถ้าไม่ช็อตนะครับให้เราไปไล่ดูที่ main amp นะครับว่า ทรานซิสเตอร์หรือ power MOSFET นี่มันอาจจะช็อตนะครับเราไล่ทีละส่วนนะครับ อย่าพยายามเอาฟิวส์ใส่เด็ดขาดนะครับเพราะว่า ฟิวส์ขาดเนี่ยมันผิดปกตินะครับมันต้องมีผิดปกติเพราะฉะนั้นเรา มาไล่ในส่วนของ ชุดจ่ายไฟนะครับคือประกอบด้วย bridge ไดโอดนะครับ ส่วนหม้อแปลงไม่ค่อยจะเสียเท่าไหร่หรอกครับโอกาสน้อยมากนะครับ bridge ไดโอดแล้วก็ C filter นะครับ ครับ เรามาวัด bridge ไดโอดนะครับแล้วก็วัด C นะครับ ในที่นี้ถ้ามีดิจิตอลก็ใช้ range ของไดโอดวัดเลยนะครับ กลับด้านนะครับไม่เป็นไร เนื่องจากไม่ได้ใช้ขา ตั้งกล้องนะครับ ครับผมวัด ตรง bridge ไดโอดก่อนนะครับ ตั้ง range ดิจิตอลเป็น ย่านวัดไดโอดก็ได้ครับสะดวกดีนะครับนี่ก็คือ bridge ไดโอดนะครับ มี4ขานะครับ เราวัดตรงไฟเข้าก่อนนะครับสังเกตดูก็จะมีรอยแบบเป็นลอกนะครับเหมือนกับการกินกระแสเยอะเนี่ยเขาจะเกิดความร้อนนะครับ วัดความต้านทานวัดไดโอดดู ไม่ช็อตนะครับไม่ช็อต ถ้าช็อตนี่เขาจะ ค่าเขาจะต่ำนะครับเป็นเกือบศูนย์นะครับวัดความ C นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟบวกลบกาวนะครับ ซึ่งระบบ ตัวนี้น่าจะเป็น OCL นะครับก็คือมีภาคจ่ายไฟ อยู่2ชุดนะครับคือบวกกับลบแล้วก็เทียบกับกาวนะครับ ส่วนนี้ไม่เสียนะครับ ส่วนของ C filter ไม่เสีย ตัวนี้เรามาวิเคราะห์ได้เลยว่าน่าจะเป็นที่ main amp ตัวนี้นะครับ เราจะทำการ ถอดวัดทีละตัวนะครับ คงจะไม่เสียทั้งหมดพร้อมกันนะครับ คงจะมี เป็นบางตัวนะครับสองซีกนะครับ ซีกบวกทั้งซีกลบนะครับ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับสำหรับงานซ่อม มือใหม่นะครับมือใหม่ส่วนมือ เก่าที่เก่งแล้วก็เลื่อนผ่านเลยนะครับ เพราะว่าคนบางคนก็เพิ่งจะศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็มีการวัดก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ มองด้วยตาเปล่านะครับมีอะไรผิดปกติมีรอยไหม้ไหมนะครับ นี่คือการสังเกต นะครับ ครับลักษณะ ของ main amp นะครับ power amp ตัวนี้นะครับ ที่เราดูแล้วเขาก็จะมี ไฟบวก ไฟลบนะครับสีเขียวแล้วก็ มีกาวนะครับมีภาคจ่ายไฟอยู่2แหล่งนะครับ ส่วนสีเหลืองนี่ก็จะเป็น output ครับแสดงว่าภาค ขยายตัวนี้นะครับเขาเป็น ระบบ นะครับที่มีไฟเลี้ยงบวกลบนะครับคือ OCL นะครับพูดง่ายๆคล้ายๆ OCL นะครับ แต่ว่าเขา coupling นะครับผ่าน หม้อแปลงนะครับหรือ transformer นะครับ แล้วก็ สังเกตดูก็จะมีภาคขยายนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็น MOSFET หรือทรานซิสเตอร์นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้แกะดูนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเราจะมี อยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับข้างละ12ตัวนะครับ แต่ละข้างนี่ก็ลักษณะเขาจะขนานกันหมดนะครับขนานกันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ขนานกันเพราะฉะนั้นถ้าช็อตตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ความต้านทานในต่ำนะครับ ทำให้ฟิวส์เป็นสาเหตุทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็ เวลาเราเช็คนะครับให้เราถอดทุกตัวเลยนะครับถอดทุกตัว หรือว่าถอดทีละตัวทีละตัวนะครับแล้วก็วัดความต้านทานดูนะครับ มันจะไม่ค่อยเสียทั้งหมดนะครับ ค่อยๆถอดทีละตัวนะครับก็คือขา1ขา2ขา3นี่ เอาง่ายๆนะครับขา2ขา3นี่ ต้องไม่ขึ้นนะครับต้องไม่ขึ้นแต่ถ้าเป็น power MOSFET นะครับหรือ IGBT นี่เขาจะสลับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับสลับขา2ขา3แต่ถ้าเป็น MOSFET นี่จะไม่ขึ้นนะครับหรือทรานซิสเตอร์จะไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ช่างเอได้วัดแล้วก็คือความต้านทานต่ำทั้งหมดเลยนะครับเราจะถอดทีละตัวดูนะครับ ครับผมหลังจากตรวจเช็คนะครับมาเขาจะเสียอยู่3คู่นะครับ เขาเป็นเบอร์ทรานซิสเตอร์นะครับ ชนิด NPN กับ PNP นะครับไม่ใช่ power MOSFET นะครับ ซึ่ง ข้อดีของทรานซิสเตอร์เนี่ยมันก็คือตอบสนองความถี่ใน เสียงกลางค่อนข้างจะดีกว่านะครับ อันนี้เขาใช้เบอร์นะครับ 2SC นะครับ 5200นะชนิด NPN นะครับตัวนี้ ส่วน PNP นะครับก็คือใช้ 2SA 1943 นะครับ มันช็อตนะครับมันช็อตทำให้ เพื่อนนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งลบฝั่งบวกนะครับ มันก็เลยดึง กระแสลงกาวนะครับทำให้ฟิวส์มันขาดนะครับ ใส่เท่าไหร่ก็ขาดนะครับ ก็คือ ลำโพงของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นลำโพง horn นะครับมันอาจจะช็อตรอบนะครับหรืออาจจะสายไฟช็อตกันนะครับทำให้ เป็นสาเหตุของภาคขยายมันเสียนะครับมันช็อตนะครับ ก็ ซ่อมไม่ยากครับตัวนี้ซ่อมไม่ยากซ่อมง่ายมากนะครับสำหรับ เพื่อนช่างที่เรียนรู้ใหม่นะครับหรือว่า คนที่ ไม่มีความรู้นะครับแกะเบื้องต้นเช็คฟิวส์เช็คอะไรนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ส่งให้ช่างซ่อมได้เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะยาวนะครับก็คือ สาระก็คืออาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าเป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ ในการซ่อมนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็โอเคนะครับซ่อมเรียบร้อยนะครับพร้อมประกอบนะครับตอนนี้ แล้วเปิดให้ดูนะครับเปิดให้ดู